ยะปสุทเมเทวา วันทามิสัพพทาโส โอ ภูธรรมะ พุทธังธรรมะ ตัง เย เทวาโส เอ โอ เอ สังโฆ สัง โอ สัง โอ โสมานะกรินาโทวิสัมสาวิสาเทพะพุทธปันตุธรรมะวาโทโนอะมะวา อวิสุนุสานุสติ เอหิจงมาเอหิจงมาเอหิจงมาโสธายะเอหิเอหิมาเลโส เอหิมาเลโสเอหิมาเลโสเอหิมาเลโสจงสตุทิเมเอเตพระวานังอัครายังตังขันตังวิตึงทะเลนะพวงขออยู่ยงคงพานสาตาวุธทั้งปวง อ้าวทุกคนนั่งคุกเข่าก่อน ปฏิญาณต่อหน้าครูบาอาจารย์ประจำปี ว่าตามข้าพเจ้าพร้อมๆกัน นะเอาให้ว่านะโมก่อนสามจบดังๆ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ พุทธบูชา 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 พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานั ง พุทธังปสิทธิเม ธัมมังปสิทธิเม สังฆังปสิทธิเม สัพพัง อัปราทัง ธรรมะทเมพันเต อุกาสะ ทวารตเย นาตตัง สัพพัง อัปราทัง ธรรมะทเมพันเต อุกาสะ ทวารตเย ธรรมามิพันเต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบไหว้บูชา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระธรรมเจ้า องค์พระสงฆ์เจ้า อีกทั้งบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย มาได้มาแสดงมุทิตาจิต ทำการสักการะบูชา ขออำนาจเทพไทยเทวา จงอโหสิกรรม สิ่งใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ทำผิดพลาดพลั้งประการใดไป ตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออโหสิกรรม ขอให้ท่านทั้งหลาย จงอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพุทธเจ้าณ กาลบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอกราบไหว้บูชา บรมครูบาอาจารย์ พระศรีนารอดเจ้าเกรียงไกร ข้าพเจ้าขอฝากเนื้อฝากตัว ฝากกายฝากสังขาร ไว้กับบรมครู ปู่ฤาษีนารอด ขอให้ท่านจงช่วยปกปักรักษา คุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัย มาทำการสิ่งใด ขอให้รุ่งราชปรารถนา ให้อยู่ยงคงทน ตาตาอาวุธทั้งปวง ขออำนาจเทพไทยเทวา ทั้งสิบหกชั้นฟ้า ทั้งสิบห้าชั้นดิน จงมาอวยพร เพิ่มโพธิสมภาร ดลบันดาล ให้ศิษยานุศิษย์ และสำนักสักยันต์ อาจารย์พลพยัคฆราช ให้สืบเนื่องถาวรวัฒนา ในกาลเบื้องหน้าเทิน สาธุสาธุสา
มุ่งบำเพ็ญความดีงาม ปรับปรุงตนอยู่ตลอดเวลา แต่ตนเพียงผู้เดียว แต่เกื้อกูลแก่ชาวโลกอีกด้วย ชีวิตของเราให้เป็นอิสรภาพให้ได้ ในการปฏิบัติบูชานั้น หากเรามอง
ญาติโยม ทุกท่านที่ได้มาร่วมพิธี
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุตตกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพธนัง อธิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา